ไก่หำไก่หำเอาอยู่บ่ไก่หำ
ไข่หำ
ไก่หำเอาอยู่บ่ได้ดิ้นกินนะหมอ
ไข่หำไผละอ้าย
ไก่หำก่อยแล้ว
ห่วยมาสร้างว่าแท้
มึง
ห้อยแคมอยู่ไหน
มีขนบ่ถามเราเบิ่งมึงใครหำ
ไม่ไม่จะถอดนอนเลยไก่หำ
มัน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 สิบ่แลคักบ่อ้ายมันให้กูกินแต่หมักใหม่นี่นะมึงมีกับเขาวกั้บน้ำมาให้กูกินเลยบ่
โอ ยมันมีบางไม้นะมันดีแล
กู้หิวข้าวแม่ลำไย
ว ที่เดี๋ยวนี้หลานจังบ่อ้วนโทพี่มันจังลดหุ่นไปในโตมึงหูแน่
บุ้ ยบ่อ้วนบ่พี่เพิ่นน่ะมันจะไปหาจอยเด้ออยากอายคนเขาจะว่าผัวเลี้ยงบ่ดี
โอ้ย อีนี่บัดยามใส่สูทบ่ได้คือจมแปดๆอยู่
โอ้ยลงทุนมาหลายเลยไปหารถหัวมันเด้อไปหาแนวให้กูกินเขาวเนี่ยบ่มีหยังกินเขาวเลยบ่เดินเนี่ย
บ่มีแหล้วรถตลาดก็บ่มาฝนก็ตกกำลังเช้าไผสิไปตลาดเนาะ
หาหมอครับไปหาหมอไปหาหมอ
ไอ้หยังก่อนไอ้
ไก่หำ
โอ้
เออ
ไอ้หยังก่อนลงมาพี่เบิ้งลงมาพี่เบิ้ง
ไก่หำไก่หำเอาอยู่บ่ไก่หำ
ไข่หำ
ไก่หำเอาอยู่บ่ได้ดิ้นกินนะหมอ
ไข่หำไผละอ้าย
ไก่หำก่อยแล้ว
ห่วยมาสร้างว่าแท้
มึง
ห้อยแคมอยู่ไหน
มีขนบ่ถามเราเบิ่งมึงใครหำ
ไม่ไม่จะถอดนอนเลยไก่หำ
มัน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 สิบ่แลคักบ่อ้าย
มันกัดแตรแน่จักหน่อยอยู่
แหน่จักหน่อย
มีขนอยู่บ่
ถ้าหามีขนบ่
ห้วยมีนี่บ่หลาย
โอ้
ห่วย
ย อีนี่
เอามาใหม่ๆเลยนะไงหำนี่
แกงแหนวมันจะบ่เฮ็ดเอเล่เหี่ยวแอะแคะอยู่บ่อ้าย
โว้ย เสียบเป็นหยังน้องมึง
โอ้
ว้าย
ย มันสิแซ่บคือบักไข่หำมึงมึงเนี่ยบ่อยู่เฮือน
มันสิแซ่บอยู่บ่อ้าย
ห้วย
ข่อยก็บ่เคยได้ลองจักเทื่อของผัวข่อยก็มีอยู่ได
ไก่หำ
ไข่หำนั่นล่ะข่อยสิได้ว่ายังแต่ว่าไข่หำข่อยก็ว่าไข่หำน้ำเจ้านี่ล่ะ
เออ
โอ้ยข่อยแกงมันเจ็บอยู่ไหน
อือจังได๋จังหูจังแกงไข่หำบัดนี้
โอ้ มาสิหากินนอกบานนี่
โอ้ยไก่หำไก่หำเนี่ยว่าไก่
ไอ้ไข่หำเจ้ามาเบิ่งเบิ่ง
ไก่หำข่อยเอามาเนี่ยมันหาถุงหนึ่ง
เอา
หือไข่หำ
ไข่หำนั่นที่เป็นสีเขียว
ไก่หำไก่หำ
เออ ใช้คนมันบัดนี้
คนมันก็อยู่ในนี่อ่ะ
โอ้ยเขาเอิ้นเขาบ่ได้เอิ้นไข่หำ
บ่ มันบ่เป็นตรงนี้นี่ไก่หำไก่หำ
แต่เจ้าว่าไข่หำขอยก็แล้วสิว่าคือไข่หน่อยๆนึงก็จะได้หลายแท้
โว้ยมันบ่แม่นหรอกนี่ไก่หำ
โอ้ยหำ
ว้ยแต่ว่าจีเห็นเป็นหำนะมันบ่เป็นมันเป็นหำเป็นหำมันว่าว่าจาดนี่เอาอยู่ว่ะ
โอ้ ย เอาอยู่คันไข่ผำนั่นไข่หำนั่นจังว่าเอา
เอาเอา
บ่ให้ได้ตัวนี้แพงแห้ง
เอา แล้วได้เจ้าว่าไข่หำเนาะข่อยก็จินตนาการไปแต่เห็นซื่อๆก็ยัง
ว้ายตัวนี้
คนกิ้งลูกมาแห้งเนาะ
ตัวนี้ให้บ่ได้
จักบาทนี่จักบาทนี่ไข่หำนี่
อ้าวมาด
เอาอาดเฮ้ยมึงไปเอาเงินมา
บาทโอ้ ยเนาะ
โอ้
ให้เรา
ย
เปล่าเราไปขายดังให้ทางอื่น
เกือบแล้วตัวกูเนาะ เอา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 
โอ้
แถมไปรวดเออ
ย
ไข่ผำนั่นไข่
ไป
A
เศร้าบาทแต่
เอา
few moments later.
ละไข่หำนั่นไข่อยู่ร้อยหนึง
โอ้ยตายตัวนี้บ่ให้ดอกตัวนี้ ตาย
สร้างว่าแต่เจ้า